โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็จะมาเคลียร์อีเวนต์แจกตำนานนะครับผม อีเวนต์แจกตำนานนะฮะ ก็จะเป็น Superstar Challenge ก็จะมีสอง สอง Challenge ให้เล่นนะครับผม อันแรกเนี่ยจะเป็นบอลดำนะฮะ อันแรกจะแจกบอลดำนี้เล่นไปแล้วนะฮะ อันที่สองจะเป็นตำนานนะครับผมมา อีเวนต์นี้แหละนะฮะ ตำนานหนึ่งใบ มีเวลาเล่น เอ่อ กี่วันวะเนี่ย สี่วัน สี่วันนะฮะ หมดวัน หมดวันจันทร์นะฮะ หมดวันจันทร์ตอนเก้าโมงนะฮะ โอเค มา มา อีเวนต์แจกตำนานเหรอ ก็จัดเต็มไปดิ อันนี้คือเต็มสูตรแล้ว น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุด ที่เข้ามือสุดแล้วมั้ง ไม่ดิ แต่ไม่รู้ว่ะ บาซ่ามาไงวะเนี่ย ลิเวอร์พูลเหรอ ปกติผมจะบูทมาดริด มันต้องเป็นคริสเตียโน่ไม่ใช่ตรงเนี้ย โอเคผมชุดนี้ก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันนะฮะ มา ช่วงนี้นะ ช่วงนี้นักเตะโหดๆเยอะนะครับผม นักเตะโหดๆเยอะ เลือกใช้กันไม่ถูกจริงๆนะ เลือกใช้กันไม่ถูก โอเค มา จับคู่ไหม เดี๋ยวมันเจอกับบอทหรือเจอคนวะเนี่ย น่าจะบอทนะ น่าจะเจอกับบอทนี่ไง ทีมชาติเวลนะฮะ เจอบอท เจอบอท มา จัดทีม ฟอร์มฟิต ก็คาร์ลอสว่ะ โรเบโต คาร์ลอส ไม่กลัวได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ไปครับผม ชุดนี้แหละ จะไปนะฮะ เจอทีมชาติที่เป็น อ่า บอทนะครับผม บอทนะฮะ ส่วนในคอนโซลเนี่ย รับก่อนลืมเล่นนะครับผม
Well, we have the most perfect day for you.
เรานี้ใครเล่นแล้วกันนะคอนโซล
A warm hello in every sense of the word.
นะ คอนโซลมันจะ ได้สองใบ นะครับผม
The sun is out and football has
คอนโซลจะได้ตำนานสองใบ แต่โมบายได้หนึ่ง นะฮะ มา
a special place on this most idyllic of days.
ต้องการแค่สองลูกหรือเปล่าวะ อีเวนต์นี้ ให้ยิงอย่างน้อย
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
สองลูกใช่หรือเปล่า จำไม่ได้ เหมือนกันนะมานี่มาครับผม
and it means so very, very much.
มาให้เอ็มบัปเป้ อ๋อ โอ้โห ล้ำหน้าอีกแล้ว
The scene could not be more beautiful.
เอ็มบัปเป้คือปัญหาหลักจริงๆนะ ล้ำหน้าเนี่ย
Pitch looks terrific,
นะปัญหาหลักเลย
players are ready to get started,
ทุกครั้งนะครับผม แหม
and we cannot wait for the contest that lies ahead.
เป็นนักเตะที่ขึ้น สูง และลงไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ มา
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
ยกมา ฟันได้ ถึงก่อนไหม ได้ก่อนมาเจราด มาให้ฟันได้ฮะ มาที่ฮาเลน แทงไปแล้ว
Have already started here.
เกือบหลุด เกือบหลุด นะ บอทก็เก่งนะ ไม่ใช่ว่ามัน ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เก่งนะ
Jim, which player is best equipped for this game? It has to be Aaron Ramsey.
มาที่
We shouldn't forget the dreadful leg break he suffered, but
ใครก็ไม่รู้ เหมือนกัน ใครก็ไม่รู้ เหมือนกัน เอ้า พลาดเอง
rebuilt his career to a very high level.
พลาดเอง
Yeah.
ไม่หลุด เอ้าเนย์มาร์จับได้ฮะ
Besides all his midfield quality,
ไปให้เอ็มบัป เป้ โอ้โห
he's become a scorer of some great goals.
เวลาอย่างนี้ ไม่ไม่วิ่ง ล้ำหน้าอีกแล้ว
I'm inclined to agree.
ล้ำหน้าอีกแล้วนะฮะ โอ้โห เอ็มบัปเป้เป็นตัวล้ำ
And
หน้าเลยว่ะ
he's straight offside.
นะฮะ โอเค ไปต่อ เบลนี่มีเกเรตเบลนะฮะ เกเรตเบล
Ward gets it upfield.
ฟันได้บงมา บิเบลฝั่งนี้
And here's Davis.
มาฮะ ยังไง ล็อก
It's a throw.
ระดับความยากเนี่ยเท่าไหร่วะ ซูเปอร์สตาร์เหรอ ระดับความยาก แต่ quest หลักของเราก็คือยิงได้ได้สองลูกนะครับผม ยิงได้สองลูกนะฮะ
Now it's Bale.
ยังไงสิ ยังไงสิ
Allen.
โอ้โห โดนบุกเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป
That intervention was very necessary.
เดลิกดักได้ครับผม มาที่เนมาฮะ ขึ้นหน้าไปเลย <laughs> ยังติด ยังติด เฮ้ย หลุด
Ball. Shot a goal!
โดนยิง โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับผม เนี่ยประมาทไปหน่อย มา ลุยกันต่อ หาเล่น ฝาก
Mbappe.
เอ็มบัปเป้ไปไม่ไหวแล้วนะทางมันตัน ไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน
Still goalless at the moment.
คาร์ลอสฮะ ไทยไปเลยลูกนี้ เหมือนจะหลุดแต่ไม่หลุดนะแม่
Mbappe!
เจาะยากเหมือนกันนะ
Cleared without complication.
นะเจาะยากเหมือนกันนะ มา คาร์ลอสเหมือนเดิม ไปตรงกลางมีเบคแฮม เบค แฮมวน
It's Beckham.
พลิกเข้าขวาลองยิงไกลติดฉลับอีกนะฮะ
Uh, it's, it's unconvincing, really, and, and very ambitious.
โอกาสเจาะเจาะ แบบ แรงๆสักครั้งยังไม่ค่อยจะมีนะครับผม
He knows.
นะส่วนใหญ่ล้ำหน้านะ ส่วนใหญ่มันจะล้ำหน้า ซะเยอะ
He found his man.
เนี่ย มาที่คาร์ลอสปัดเข้ากลางไม่ถึงกำลังสู้ฮะโดนบอลไปได้อีก
Ramsey.
สวยลูกนี้ มาไปเฮียม
Gerrard.
มาให้ หาเล่นฝากให้เอ็มบัปเป้
Gerrard goes looking.
ไปได้
Mbappe.
ดึงมาหนึ่งทีเข้าขวายิงหนึ่งศูนย์ดีครับผมโอ้โห
He's
ลูกนี้สวยๆนะฮะล็อกหนึ่งทีแล้วก็
That really is quite fabulous.
ยิงเรียบร้อยเลยนะครับผม นะฮะมา
All his own doing.
หนึ่งศูนย์เหลือจากเอ็มบัปเป้นะฮะ quest หลักก็คือ ต้องการหนึ่งลูกเพื่อจะ
Deadlock broken.
ผ่านอีเวนต์
It's one nil.
นะฮะ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ต้องการหนึ่ง ลูกเท่านั้นเพื่อจะผ่าน อีเวนต์นะครับผม
he's always the number one contender, and he's done it again.
ทันไหมนะเจอราร์ดไม่ทันปะ ยกมาอย่าง นี้
Hoists it forward.
ฝัดได้ต้องเคลียร์ เคลียร์ไม่ไหวเคลียร์ไม่ไหว เอาวะเสียตำแหน่งวะ
What an adventurous run from the defender.
นักเตะไม่เสีย ตำแหน่งกัน แล้วฟานไดไม่วิ่งไปไล่แล้วเดลิกเคลียร์
Keeper's ball.
ยังมีนอยเออร์จับไว้ได้ฮะ มาที่ชาเบียร์ลองโซ
Xabi Alonso.
เบคแฮมมา หาเล่น
Beckham tries to get it forward quickly.
หาเล่นพูด ไปเองได้นะคนเดียวได้เลยนะน่ะคน เดียว
Gets the better of his man.
คนเดียว คนเดียว ดึง
Striding forward, facing goal.
ดึงดึงเข้าซ้ายโอ้โหยาวไปนิดนึง เนี่ยเกือบจะได้ยิงเหมือนกันนะ
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again. Well, you could see he was eager to get a shot away, but there was too much flesh and bone in his path.
มาให้เจราร์ดฮะ เจราร์ดยิงไกลโหด อยู่นะ เท้า ซ้ายยิง ไม่เข้านะฮะ
It's one!
อีกหนึ่งลูกอีกหนึ่ง ลูกนะครับผม
Got away with one there. Well, I think the opposition was pretty certain of creating a problem for themselves then.
เนี่ย มาจะจบ ครึ่งแรกแล้ว อย่างไรก็ต้องได้สองลูกในเกมครึ่งแรกหรือว่า
He was onto it so quickly and
ครึ่งหลังเมื่อไหร่นี่กดดันตลอด นะฮะ
very nearly made them pay.
ลองโซ่เฮ้ยดักสวย มาเปวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วมุมอย่างนี้น่าจะได้เปรียบอยู่นะโอ้โหยังไม่ได้นะฮะ
Oh, good interception.
แหม น่าจะจบเกมครึ่งแรกแล้ว โอเคครับผมจบเกมครึ่งแรกฮะก็
Last act of the
ยิงไปหนึ่งลูกจากเอ็มบัปเป้
We are
นะฮะก็ไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผม
half-time. Did indeed dominate
นะต้องการแค่สองลูกในอีเวนต์นี้นะฮะ
Has only been that one
ต้องการ สองอีอีเวนต์แรกเนี่ย
It
หนึ่งลูกนะฮะ
weekend.
อีเวนต์แรกที่แจกบอลดำเป็นหนึ่งลูก อีเวนต์ที่สองเนี่ยสองลูกนะครับ
Some first half thoughts?
ผมโอเค
Well, when you look at the gulf in quality, the gap should be greater, but there are higher gears to be found, so
แต่ใน คอนโซลเนี่ยต้องชนะ คอนโซล ต้องชนะเท่านั้น นะถึงจะได้
maybe we'll see that reflected.
มาคาร์ลอสฮะ โรเบโตคาร์ลอส
Cagey game here. It's had its moments, but it's one nil at the break.
นี่มา ฝากเจอราร์ด ก่อน หาเล่นขอไหมโอ้โห ส่งผิดคน
We're already into the second period.
จริงๆจะ ให้หาเล่นนะไม่ถึง นี่เฉยเลย
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
นะฮะ ยังไงซิล็อกไป เจนนี่เจม
They could even try to, to spoil it from you, we'll see.
มันเริ่มต่อบอลกันแล้ววะ มันเริ่มต่อบอลแล้วนะฮะ มันต่อบอลแล้ว
Forward it goes.
เล่นยากกันอย่างเงี้ย บอลต่อบอล
Van Dijk does well there, alert.
เจราร์ดฮะยังดักได้อีก โอเคยังทันฝั่งนี้ฮะ
That's been won straight back.
ปัดเข้ากลางมา หาเล่น เอ็มบัปเป้วิ่งเลยลูกอย่างนี้ขอเสาแรกเรียบร้อยดีครับผม
Mbappe, goal! He scored!
นะคิดต้องคิดเร็วทำเร็วนะครับผมยิงเสาแรกเนี่ยนะฮะโอ เค
Two up now, and they are cruising.
มา สองศูนย์นะฮะผ่านอีเวนต์แล้วเรียบร้อยสบายสบายชิวๆในเกมนี้
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
นะฮะไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่
Quick and decisive and ruthless with the finish.
มาที่ฮาแลนด์อีกที
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
เอ็มบัปเป้ ส่งบอล ฮาแลนด์ส่งบอลไม่ค่อยดีเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้ดีมากเท่า
That has changed the dynamic somewhat.
ไหร่นะ คู่นี้ยิงดี ทั้งคู่แต่ส่งบอลก็ไม่ได้ดีมากทั้งคู่เหมือน
That second goal has such a, a polarizing effect on prospective moods.
กัน นะฮะ
I mean, one team are under more pressure now
มาให้ เอ็มบัปเป้โอ้ โหนี่มา
to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
นะฮะ มา เดนนี่เจมฝั่งนี้ฮะ
Nicely controlled.
ยังไงสิ มา เจราร์ดดักได้ฮะ
Reach strength, too strong for his opponent.
เอ็มบัปเป้ มาให้ ฮาเลน
Gerrard able to emerge with the ball.
ฝั่งนู้นมี เบคแฮมวิ่งแล้วไปดีครับ ผม
Just to keep an eye on.
เดวิดเบคแฮม เบคแฮม เบคแฮม
Beckham,
มาให้ฮาเลนเข้าซ้ายได้ไหม
he's got away.
ขวาก็ยิงได้เหมือนกันเรียบร้อยเลยนะครับผมซ้ายตันก็ยิงขวาได้เหมือนกันนะ นี
And they are cruising away.
่ เอาหัวโมงกันเฉย โอเคนะครับผม
Your thoughts on the goal?
สามลูกว่ะ
I thought once he got the first part of it right by getting his knee over the ball, it was always likely to be drilled very low, and so drilled.
ผ่าน quest สบาย สบาย ผ่าน quest สบาย สบาย นะมา นาทีที่เจ็ดสิบแล้วจะหมดเวลาแล้วฮะ ยังไงยัง ไง
Three without reply. This is becoming a stroll.
ถึงก่อนนะผมเดินลิงฮะ ชาเบียร์ลองโซ่ เบคแฮมอลองโซ่โอ้โหส่งกัน
Needed a better pass there.
นะอลองโซ่มันไม่ได้วิ่งขึ้นขนาดนั้นไงแล้วเบคแฮมไปส่งสั้นๆมันก็
Xabi Alonso proves too strong there.
เสียนะครับ ผม มาให้เอ็มบัปเป้หาเล่น
Mbappe cuts it out.
ส่งไม่ถึงอีกแล้ว
Allen.
นะลูกง่ายๆส่งกันไม่ได้โอ้
Davis plays it forward.
ยอมเลย นะเหมาะกับการยิงอย่างเดียวก็พอแล้วพวกนี้ เบคแฮมดักได้สวยครับ ผมมา
Beckham gets it back.
หาเล่นเหมือนเดิม รอ รอมาเอ็มบัปเป้มาฝั่งนี้ หาเล่นเขามุมซ้ายพอดีแทงมา
Mbappe.
อื้อหือบัปเป้
Well positioned to make that interception.
ส่งไม่เคยถึงไม่เคยพอดีเลยนะ
Have beautifully policed that midfield.
แม่ ง
The opposition have been
ส่งบอลเสีย ตลอด นะ
handcuffed.
ไปทีตอกส้นโอ้โหโชว์เหนือโชว์เหนือ
Looking to break out here.
ทำเป็นตอกส้นแม่ส่งธรรมดามันจะไม่แม่นอยู่แล้ว นะฮะ
Wales
ยังไงได้ ป่ะน่ะ
back again.
ไม่ได้ครับผมเอาเอาหลุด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  เกือบไปแล้วนะฮะ เจอดาดฮะ มาฝั่งนู้นไปแฮม
Gerrard.
แท็กมาให้อาโน ฮาเลน เอ็มบัปเป้เข้าขวายิง
Mbappe! Mbappe!
ไม่แรงสักเท่าไหร่นะฮะ ลูกนี้ไม่แรงแล้วก็ออกกรอบไปเลยนะครับผม
Lacking in accuracy. Two changes being made right now.
มา ลุยกันต่อ เวลายังพอมีฮะ ยิงเพิ่มได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ผ่าน quest แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรแล้ว
Mbappe.
ดูเอ็มบัปเป้ส่ง
He's made sure that that won't get through.
บอลดิโอ้โห มึงเหมาะกับการยิงอย่างเดียวจริงๆเว้ย ส่งให้มันดีกว่านี้ไม่ได้หรือไง
Neymar.
นี่มาไปแล้วครับผมเอ็มบัปเป้วิ่งเลยด้วย ส่งไป ล็อกเข้าขวาไม่ได้นะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่เอ็มบัปเป้ส่งบอลมาหาเล่นนั่งส่งบอลดีกว่าคิดดูดิ
Mbappe. And there goes the final whistle.
นะโอ เคผมเรียบร้อยกับ อีเวนต์
A great day for Italian football.
แจกตำนานนะฮะก็ผ่าน
The artists have painted their pretty pictures.
อย่างไม่ ยากนัก ผ่านไปได้แบบไม่ค่อยยาก นัก
Wonderful minute
นะโอ เค
after all of that.
รับของแล้วไปเปิดตำนานกันดีกว่าปะ รับของแล้วไปเปิดตำนานกันดีกว่า อุ้ยต่อสัญญาก่อน ต่อสัญญาก่อน เรารับของเสร็จเราไปเปิดตำนานกันดีกว่า จะได้ใครนะฮะ ในชุดนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยตำนานมาแล้วครับผม มา มาอีเวนต์แจกตำนาน แจกสองอาทิตย์ติดแล้วนะอาทิตย์ก่อนก็แจกอาทิตย์นี้ก็แจกนะส่วนบล็อกดอยตำนานก็จะหมดในวันจันทร์นี้นะก็รีบเปิดกัน รีบเปิดกันใครจะล่าก็รีบล่านะฮะไม่ได้มาบ่อยๆนานๆมาจะมาที นะฮะมา อีเวนต์ตำนาน ตำนานตำนาน ไม่หมุนนานอันนี้ โอเค มา อีเวนต์ตำนานฟรีนี่ไง หนึ่งใบถ้วน หนึ่งใบถ้วนนะฮะ ต้องการคนที่ยังเราที่เรายังไม่มีอ่ะ ใครบ้างวะที่ยังไม่มีวะเนี่ย นะฮะใครบ้างที่ยังไม่มีวะเนี่ยไม่รู้ไปครับผมลุยฮะ ขอเป็น ขอเป็นใครวะ บาติสตูต้าก็ยังไม่มีนะ บาติสตูต้า เท้าขวาฮะ เอ๊ะเอ๊ะ อืม เบคเคนบาวเออร์ เบคเคนบาวเออร์นะครับผมมีแล้วนะฮะ แหม รักไปก่อนแล้วกัน มีแล้ว โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการเคลียร์เว้นแจกตำนานก็ถือว่าไม่ยากสักเท่าไหร่ก็นัดเดียวจบนะครับผมโอเคนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.